พี่น้อง รถคันนี้มันผ่านสงครามโลกมาหือจังไหนผู้ <laughs> นะถูกยิง รถคันนี้ถูกยิงมา ผ่านสงครามโลกมาแล้วดูจากสภาพ
เจ้าของเดิมถูกยิงมา
<laughs> เดี๋ยวพาเบิ้งครับเบิ้งดูพี่น้องมาพิจารณาเบิ้งน้ำกันไอ้เสียม
ครับ
อันนี้เป็นห้อยลูกปืนบ่
อืม
ห้อยลูกตะกั่วบ่ห้อยอ่าลูกโม่หรือเปล่าหรือลูกอะไรลูกหนังสติ๊ก
อืม อืม หนังสติ๊ก หนังสติ๊ก
ยิงไม่เข้า
มหาอุด
สักมหาอุด
ต้องมีของดี
<laughs> โอ้รถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าดูจากสภาพแล้วน่าจะผ่านสงครามโลกมา
ครับ อืม
เจ้าของถูกยิงไม่ตาย
ไม่เข้าด้วย
ไม่ยิงไม่เข้าด้วยครับ
อา
นะดูนี่เห็นไหมปัดโถ <laughs> มือจับกระหัก
หาอีก
โอ้โหผ่านสงครามมาก
พี่น้อง
ผ่านสงครามโลกมาจากไหนวะรถคันนี้
อุ๊ย พี่เรื่องแค่นี้เอง มีหนักกว่านี้ไหมพี่
<laughs> เอาดูครับดูสภาพ
ขอหนักกว่านี้มีไหม?
ดูสภาพพี่น้องคิดว่ามันโดนอะไรมา
อา
โดนอะไรโดยโดนสมวกของไก่ทองหรือเปล่า
อันนี้ตรงเรื่อง ตรงเรื่อง ตรงเรื่อง ตรงเรื่อง
เออหรือจะโดนธนู
อา
เออ
ของ
ของพระเยซู
<laughs> น่า อันนี้ผิดเรื่อง
ดูมันผ่านสงครามโลกมาได้ไงดูเบิ้งข้างหลังก่อนเบิ้งแล้วรถคันนี้รถดูสภาพแล้วรถคนดังเลยนะ
อืม ครับ อา ทำไมพี่
คนดังถูกยิง
ทำไมอะ?
เอาดูดิครับเห็นไหมเคยเขาเคยดังมาก่อน
อา อะไร
ดูเลยให้ดู
สาดสี
ไม่
อะไร
รถมันเคยฮือเครื่องเสียงออกมา
โอ้โฮ
<laughs> ปกติเครื่องเสียงมันเต็มกระบะ
โอ้ นี่คนดัง
เออ
โอ้
รถมันเคยดังมาก่อนเพราะเปิดเครื่องเสียงดังไง
เออ อา โอ้โฮ
เออเขาเคยดังมาก่อน
โอ
แล้วโคโยตี้ขึ้นหลังรถด้วยเห็นไหม
้ เออ
ห้อยมันหุ้ยห้อยมันฮือเครื่องเสียงออกเห็นปะ
อา
ปวดฮอดฮอดห้อยกาวขี่ม้าเห็นปะคุณ
เออ
โอ้ย
เกาอิหยังนะ
กาวขี่ม้า
โอ๊ย
เฮ้ย
ช่างไม่อยากขี้เดียดแท้เนาะ
รถมันเคยดังมาก่อนโคโยตี้เคยขึ้นท้ายกระบะมาแล้ว
เออ อา
นะรถย่ำเบิดเละตุ้มเป๊ะ
อืม
ถึกยิงมาพร้อม
อืม
ถ้าอาจจะเป็นว่าอ่ารถโคโยตี้เต้นหลังรถ
อืม
แล้วอ่าหัวของโคโยตี้ไล่ยิง
ไล่ยิง
<laughs> โอ้พี่พี่คิดเป็นเรื่องเป็นราวได้เลย
เฮ้ย
โดยไม่รู้ว่าเมียรับงานเป็นโคโยตี้แล้วรับงานนอกต่ออีก
อา เออ อ๋อมีงานพิเศษ
เออแล้วก็เลยไปกับเจ้าของรถคันนี้
อา
เจ้าของรถคันนี้ก็เลยถูกยิง
อืม
นะโอ้เจ้าของรถเบิ่งอยู่ไอ้เสียมหยอกเลยเบ้าเล่นเบ้าเล่น
อันนี้จักจริงหรือจักไม่จริงเนาะ
พี่มันเรื่องจริงใช่ไหม
ประเมินจากสถานการณ์
จากสถานการณ์ ดูจากสถานการณ์แล้วรถคันนี้ดู ปุ่มสตาร์ท
อ่ากุญกุญแจ มีกุญแจได้ด้วย
เหรอ ไม่แสนสาม
อ่า
แล้วกล่อง โอ้กล่องอะไรอย่างกระดกกระเดียดสายอย่างพลุงพลังจักมันสายใดเป็นสายใด
อย่าไปดึงแห้งเดี๋ยวเครื่องดับ
มุนอุ้ยปุ้ย
หมุนอุยปุยเลย วัดบูด
วัดบุญวันพุธอยู่นี่อ่ะนี่ดิปปี้
โอ้ อีปี้
โอ้โห
วัดไข่กันนี่แล้วนั่น
มีวัดไข่พร้อม
เออ
ปฏิโทษ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าวัดเกต เปิดแล้ว
นะตัวนี้เป็นรีโวเครื่อง สองจุดสี่ สี่ประตูปีสิบเจ็ด
สกิดนะไอ้สกิดหน่อยนึง
สกิลยังไงโชว์ไหม
เออโชว์นิดนึง
อ่าได้ กลัว อย่าปุ๊บระวังอะไรกระเด็นออกมา
อ่า อะไร
ทั้งเทอร์โบทั้งเกียร์ทั้งเครื่องกระเด็นออกมา
อ๋อต้องระวัง
แรงจัด บอกแล้วไม่ธรรมดาเขาเคยดังมาก่อน
เออ
รถคันนี้เขาเคยดังมาก่อนดังก็ถูกยิงด้วย
อืม
เอาดูดูดิงงดิ
อืมงงดิ
งงดิ
งงดิเออ
งงดิงงอะไรก็งงนะ
งงดิ เออ
งงที่มึงไม่ล้างรถอ่ะ โอ้ยยางแบบออฟโรดแม็ก อาร์ อี สามศูนย์ ทุเรศมากเลยไม่ลุงไม่ล้างเลยเอา มือจับกระหลุดดูดิเป็นคว่ำมาไหม แต่ประตูเดิมนะข้างในมันเดิม คว่ำไหมครับพี่น้อง
อืม
คว่ำไหม
เดิมหมดครับ
เออไม่คว่ำไม่คว่ำโอเคถูกยิงแต่ยังทรงตัวรถได้
ยังสลายได้
เออ
ไม่ตกใจ
ไม่ตกใจ
เออ
เฮ้ยมึงอย่าบอกว่ามึงซื้อ เอ็ม จี มาอีก
ซื้อมาอีก
สองสี่หกแปดแปดคัน
แปดคัน
โอ้ย
เอ๊ะจากไหนกูสิขายหมดเนาะ
เอ็ม จี มาใหม่อีกแปดคันเดี๋ยวรีวิว โยโห
โอ้โห
โคตรสุดเลยครับพี่น้องอินเตอร์ดูอินเตอร์ อ่าเป็นยังไง ยังไง รถคันนี้เขาเคยดังมาก่อน
อืม
ดังเพราะอะไรครับติดเครื่องเสียงเต็มกระบะ แล้วเขาถอดออก
เออ
โอเคไหมนะอันนั้นรอยอะไรไม่รู้หรือรอยพญานาค
หืม
เออหรือรอยเสือสมิงป่ะ
เออ
หรือรอยอะไร
ที่ออกข่าวใช่ไหม
ใช่อาจจะเป็นเสือสมิงก็ได้
อ่า โอ้โห
อ้าวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวครับกับรีโวสี่ประตูยกสูงจัดทรงยีราฟ นะเรื่องพวกนี้เรื่องสิวๆเดี๋ยวเก็บงานให้โอเคไหมไปรุ่น
โอเคครับพี่
ปีแรกผ่อนหกพันปีที่สองผ่อนหนึ่งหมื่นวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว